นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500ชาติ อรรถกถาสุราปานชาดก ชาดกว่าด้วยโทษของการดื่มสุราเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจำพรรษาณกรุงสาวัตถีแล้ว ได้เสด็จจาริกไปจนลุถึงนิคม ชื่อภัททวติกา ขบวนของพระองค์ได้เสด็จผ่านท้องนา ซึ่งขณะนั้นข้าวกำลังออกรวงเป็นสีทองเหลืองอร่าม ชาวนาและคนเลี้ยงสัตว์ที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อเห็นขบวนเสด็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต่างรีบละจากงานของตนเข้ามากราบไหว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ศีลให้พรเหล่าพุทธศาสนิกชนเสร็จแล้ว ก็ทรงเสด็จสู่ท่าอัมพะ แต่กลุ่มชาวบ้านก็ได้ห้ามไว้
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่าได้เสด็จไปสู่ท่าอมภะเลย พระเจ้าข้า
อาสมของชฎิลที่ท่าอัมพะมีนาคอัมพติณฑกะพิษร้ายมากนะเพคะ
ชาวบ้านที่นี่ต่างหวาดกลัวกันทั่ว ไม่มีใครกล้าไปที่นั่นเลยพระเจ้าค่ะ
พระองค์อย่าเสด็จไปเลยพระเจ้าข้า พิษร้ายของนาคตัวนั้นจะเบียดเบียนพระองค์ได้
แม้ชาวบ้านจะกราบทูลห้ามถึง3 ครั้ง3 ครา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทำเป็นเหมือนไม่ทรงได้ยินถ้อยคำของคนเหล่านั้น ทรงเสด็จไปยังท่าอัมพะดังเดิม เมื่อทรงเสด็จถึงท่าอัมพะไม่ห่างนิคมภัททวติกา ขบวนเสด็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พักณอาสมที่เป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคอัมพติฏฐกะ ครั้งนั้นพระสาคตะเถระเป็นพุทธอุปัฏฐากะได้ปูอาสนะและนั่งบนที่อยู่ของพญานาคนั้นนาคอัมพติฏฐกะรู้สึกโกรธมากโดยคิดว่าถูกมนุษย์ปุถุชนลบหลู่
มันจะมากไปแล้วนะ มนุษย์หน้าไหนมาผยองกับข้า ต้องเจอดีสักหน่อยแล้ว
พญานาคบังหวนควันพวยพุ่งออกมาจากใต้ดิน เหล่าภิกษุถูกกลบบังไปด้วยควันของพญานาคตัวร้าย
<coughs> แย่แล้ว ควันมาจากไหนกันเนี่ย <coughs> หรือว่าจะเป็นอย่างที่ชาวบ้านบอก <coughs> เราโดนพิษของเจ้าพญานาคนั่นเข้าแล้ว
โอ้ย <coughs> หายใจไม่ออก ควันเต็มไปหมดเลย
ควันที่เกิดจากพญานาคนั้นไม่ได้ทำให้พระสาคตะเถระตกใจแต่อย่างใด พระเถระได้แก้เผ็ดเจ้าพญานาคนั้นด้วยการบังหวนควันลงไปที่ใต้ดินเช่นกัน
เจ้าพญานาคเอ๋ย เจ้าทำอะไรเราไม่ได้หรอก อย่ามาอวดเก่งนักเลย
นาคอัมพติฏฐกะ เมื่อไม่สามารถทำอะไรพระสาคตะเถระได้ก็ยิ่งบันดาลความโกรธขึ้นไปอีกมันพ่นไฟให้ลุกไหม้ออกมาจากพื้นดิน
น้อย เจ้ามนุษย์ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง บังอาจลองดีกับข้าใช่ไหม คราวนี้พวกแกไม่เจอแค่ควันหรอก นี่แน่
คราวนี้ถึงกับพ่นไฟเลยเหรอ ที่ผ่านมาคงมีแต่คนหวาดกลัวเจ้าสินะ ครั้งนี้แหละ เราจะเป็นผู้กำราบเจ้าเอง
เดชของนาคข่มพระเถระไม่ได้แต่เดชของพระเถระข่มนาคได้เจ้าพญานาคส่งเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บ ด้วยเดชของพระสาคตะเถระทำให้นาคอัมพติฏฐกะสงบลงไม่โกรธเกรี้ยวได้สติจากนั้นพระเถระก็ทรงอาราธนาศีลให้นาคดำรงในสรณศีลได้ ฝ่ายพระบรมศาสดาประทับอยู่ณนิคมภัททวติกาตามพระพุทธอัธยาศัยแล้วได้เสด็จไปสู่พระนครโกสัมพีเรื่องราวที่พระสาคตะเถระกำราบนาคแผ่ไปทั่วชนบท เมื่อขบวนเสด็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จถึงนครโกสัมพีฝูงชนชาวพระนครกระทำการต้อนรับพระศาสดาพากันถวายบังคมพระองค์แล้วก็เลยไปสำนักพระสาคตะเถระ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ สิ่งใดที่พระคุณเจ้าได้ด้วยยาก นิมนต์บอกสิ่งนั้น พวกกระผมจะจัดถวายสิ่งนั้นจงได้
พระสาคตะเถระไม่ได้กล่าวความต้องการสิ่งใดออกไปแต่ภิกษุฉัพพคีภิกษุดื้อรั้นยังไม่สามารถทรงอยู่ในศีลกลับเสนอความต้องการออกไปแทน
ผู้มีอายุทั้งหลาย สุราสีแดงดังเท้านกพิราบ พวกบรรพชิตหาได้ยากนัก และก็เป็นของชอบใจด้วย ถ้าพวกท่านเลื่อมใสพระเถระแล้วก็จัดสุราสีแดงดังเท้านกพิราบมาถวายเถิด
ดีละเจ้าข้า พวกกระผมจะเร่งรีบเตรียมสุราสีแดงนั้นมาถวายให้จงได้
ชาวเมืองโกสัมพีต่างคนต่างจัดเตรียมสุราใสมีสีแดงดังสีเท้านกพิราบไว้ที่เรือนของตนด้วยหวังว่าจักถวายแด่พระเถระ
พรุ่งนี้เราก็จะได้ถวายสิ่งนี้แด่พระเถระแล้ว ท่านเถระคงจะพอใจ นี่ก็ถือว่าเราได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยสินะ ช่างอิ่มอกอิ่มใจเสียเหลือเกิน
รุ่งเช้าชาวเมืองนครโกสัมพีต่างนิมนต์พระเถระและศิษย์ไปที่เรือนของตนแต่ละบ้านก็พากันถวายสุราใสทุกๆเรือน
นี่เราเป็นอะไรไปนะเนี่ยโอ้ยทำไมมันวิงเวียนอย่างนี้โอ้ย
พระสาคตะเถระเมาสุราเดินออกจากพระนครล้มลงที่ระหว่างประตูนอนบ่นพร่ำไป
โอ้ยโอ้ยเวียนหัว โอ้ยนั่งสมาธิไม่ไหวแล้วเรา นอนดีกว่า
พระศาสดาทรงกระทำภัตรกิจแล้วเมื่อเสด็จออกจากพระนครทอดพระเนตรเห็นพระเถระนอนด้วยท่าทางนั้นจึงมีดำรัสให้ภิกษุอื่นช่วยประคองพระเถระเข้าสู่พระอาราม เหล่าภิกษุเมื่อประคองพระสาคตะเถระมาถึงอารามแล้วก็วางศีรษะของพระเถระณบาทมูลของพระตถาคตแล้วให้ท่านนอนแต่พระเถระกลับนอนเหยียดเท้าไปเฉพาะพระพักตร์พระตถาคต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเคารพในเราตถาคตที่สาคตะเคยมีในก่อนนั้นบัดนี้ยังมีอยู่หรือไร
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไรเล่ากำราบพญานาคชื่ออัมพติทกะ
สาคตเถระพระเจ้าค่ะ
บัดนี้สาคตะยังจะอาจเพื่อกำราบงูปลาได้หรือ
เรื่องนั้นไม่ได้แน่นอนพระเจ้าค่ะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดื่มสิ่งใดแล้วปราศจากความจำได้หมายรู้อย่างนี้ สิ่งนั้นควรที่ภิกษุจะดื่มถึงเพียงนี้หรือไม่เล่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตำหนิพระเถระแล้วทรงเรียกพวกภิกษุมาทรงบัญญัติสิกขาบทว่าเป็นปาจิตตีในเพราะดื่มสุราเมรัยแล้วเสด็จจากอาสน์เข้าพระคันธกุฎี เรื่องราวในครั้งนั้นกลายเป็นหัวข้อในการประชุมธรรมสภา ภิกษุทั้งหลายประชุมกันในธรรมสภาพูดถึงโทษของการดื่มสุราว่าผู้มีอายุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าการดื่มสุรามีโทษใหญ่หลวงถึงกับกระทำให้พระสาคตะผู้ได้นามว่าสมบูรณ์ด้วยปัญญามีฤทธิ์ไม่รู้แม้แต่คุณของพระศาสดาจึงได้กระทำอย่างนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้บรรพชิตดื่มสุราแล้วพากันสลบสลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในครั้งก่อนก็ได้เป็นแล้วเหมือนกัน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลอุทิศจพราหมณ์ในแคว้นกาสี เจริญวัยและบวชเป็นฤาษีได้อภิญญาและสมาบัติประลองฌานพำนักอยู่ในหิมวันตประเทศแวดล้อมด้วยอันเตวาสิกะประมาณ500
เนี่ยก็ย่างเข้าฤดูฝนแล้ว พวกเรามาอยู่ในป่าแห่งนี้นานแล้วสินะ ที่ไม่ได้ออกไปไหนกันเลย
นั่นสินะ ฝนตกอย่างนี้เนี่ย ผลไม้ก็เก็บยากเหลือเกิน พวกเราไปขออาจารย์เดินทางไปหมู่บ้านดีไหมนะ
เหล่าศิษย์ต่างปรึกษาหารือกันและสรุปว่าจะขออนุญาตอาจารย์เดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน
ท่านอาจารย์ขอรับ พวกเราพากันไปแดนมนุษย์ บริโภคของเปรี้ยวๆเค็มๆ แล้วค่อยมากันเถิด
เราจะคอยอยู่ที่นี่แหละ พวกเธอพากันไปบำรุงร่างกาย จนฤดูฝนผ่านไปแล้วจึงพากันกลับมาเถิด
เหล่าเตวาสิกะเมื่อกราบลาอาจารย์ไปสู่พระนครพาราณสีก็พักอยู่ในพระราชอุทยานนั้น ครั้นวันรุ่งขึ้นก็พากันไปเที่ยวภิกษาจารในบ้านภายนอกประตูพระนครได้รับความเกื้อกูลอย่างดี รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งคณะฤาษีทั้ง500ก็พากันเข้าไปสู่พระนครพวกมนุษย์พากันชื่นชมถวายภิกษามากมาย
เหมือนเราได้ทำบุญครั้งใหญ่เลยนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ย ที่จะได้ถวายภิกษาแด่ฤาษีถึง500รูปนะเนี่ย
นั่นสิ แต่ละรูปล้วนน่านับถือ เห็นว่าท่านเพิ่งธุดงค์ออกมาจากป่าหิมพานต์โน่น ต้องตระบะแกร่งกล้าแน่ๆ
ข่าวฤาษี500รูปมาจำพรรษาในเมืองต่างถูกเล่าลือออกไปแพร่หลายจนถึงพระราชวังครั้งนั้นได้มีทหารเข้าไปกราบทูลพระราชาให้ทรงสดับคุณของฤาษีเหล่านั้น
ขอเดชะ บัดนี้มีฤาษี500 รูปพากันมาจากป่าหิมพานต์พักอยู่ในพระราชอุทยานแต่ละรูปล้วนมีตบะกล้ามีอินทรีย์อันชนะแล้วอย่างเยี่ยมมีศีลชาวบ้านชาวเมืองต่างพากันถวายภิกษาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาพระเจ้าค่ะ
งั้นพาเราไปเถิดเราจะนิมนต์ให้ฤาษีมาพำนักเสียที่พระอุทยานนี่แหละ พระราชาทรงสดับคุณของฤาษีเหล่านั้นแล้วก็เสด็จสู่อุทยานทรงนมัสการแล้วกระทำการปฏิสันถานนิมนต์ให้ฤาษีเหล่านั้นอยู่ในพระอุทยานตลอด4 เดือนฤดูฝนนับแต่นั้นฤาษีเหล่านั้นก็พากันฉันในพระราชวังแห่งเดียวพำนักอยู่ณพระราชอุทยาน อยู่มาวันหนึ่งในพระนครได้มีงานนักขัตฤกษ์ชื่อว่าสุรานักกษัตริย์ชาวเมืองล้วนนำสุราอย่างที่ดีที่ตัวเองมีออกมาดื่มด้วยกันสนุกสนานอย่างเมามาย ครั้งนั้นพระราชาเห็นว่าพวกบรรพชิตหาดื่มสุราได้ยากจึงรับสั่งให้ถวายสุราอย่างดีเป็นอันมากพวกดาบสดื่มสุราแล้วก็เมามายไม่ได้สติ บางพวกลุกขึ้นฟ้อนรำบางพวกขับร้องครั้นฟ้อนรำขับร้องแล้วก็พากันนอนหลับทับบริขาร
<laughs> ไม่เคยสนุกเท่านี้มาก่อนเลย เอาร้องเพลงอีก เดี๋ยวเราจะฟ้อนรำเอง
โอ้ยเวียนหัวไม่เคยมึนเมาขนาดนี้มาก่อนเลย
รุ่งเช้าพอส่างเมาฤาษีพากันตื่นเห็นอาการอันวิปริตของตนนั้นต่างก็ร้องไห้คร่ำครวญ
โธ่พวกเราไม่ได้กระทำอันสมควรแก่บรรพชิตเลย แล้วถ้าอาจารย์รู้จะเสียใจเพียงไรที่มีสิทธิ์ทำตัวเยี่ยงนี้
พวกเราจากท่านอาจารย์มาพากันมาทำกรรมอันเลวถึงเพียงนี้เฮ้ย
ฤาษีทั้ง500รูปพากันทิ้งอุทยานกลับไปป่าหิมพานต์เมื่อถึงแล้วก็เก็บบริขารไว้พากันไหว้อาจารย์ ผู้เป็นอาจารย์เมื่อเห็นศิษย์กลับมาก่อนหมดฤดูฝนก็แปลกใจตรัสถามว่า
พ่อคุณทั้งหลาย พวกท่านมิได้ลำบากด้วยภิกษา พากันอยู่สบายในถิ่นของมนุษย์หรือไฉนอันหนึ่ง พวกเธอยังจะอยู่ด้วยกัน ด้วยความสมัครสมานสามัคคีอยู่หรือ
ท่านอาจารย์ขอรับ พวกกระผมอยู่กันอย่างสบาย แต่ว่า พวกกระผมได้พากันดื่ม ได้พากันฟ้อนรำ พากันขับร้อง แล้วก็พากันร้องไห้ เพราะดื่มสุราที่ทำให้สัญญาวิปริต เอ็นดีแต่ไม่ได้กลายเป็นลิงไปเสียเลย
ฤาษีเมื่อได้ยินเรื่องจากศิษย์ก็กล่าวว่าขึ้นชื่อว่านรชนที่เหินห่างจากการอยู่ร่วมกับครู ย่อมเป็นเช่นนี้ได้ทั้งนั้นตำหนิดาบทเหล่านั้นแล้วให้โอวาทว่า พวกท่านอย่ากระทำกรรมเห็นป่านนี้ต่อไปอีกมีฌานไม่เสื่อมได้ไปบังเกิดในพรหมโลกแล้ว พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่าคณะฤาษีในครั้งนั้นได้มาเป็นพุทธบริษัทส่วนศาสดาของคณะได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า